ต้มจืด ตำลึงเต้าหู้หมูสับ สดร้อน ตำลึงเน้นๆหมูสับน้อยๆเต้าหู้น้อยๆ สดร้อน ลงคอชื่นใจ งานนี้ไม่มีวุ้นเส้น ชิมแล้วจะติดใจ ต้มจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ ตำลึงเน้นๆ อร่อย